แล้วมีหยังก็เฮ็ดไปตัว
ก็เฮ็ดกินพอได้กินเนาะจะไปซื้อ
ดูมันปานนี้ เฮ็ดส่ำนี้แล้วอยู่บริเวณ
น้ำซักผ้า ซักผ้าแล้วเด้อลูกจะไป
บ้านตัวเองนี่ล่ะ
อยู่ใต้ โอ้ยมึงนี่เนาะมาซั่นดอก
เบี้ยหยังนี่พ่อไว้นี่
อือตู้
เตี้ยผักนางตูบ่ เมื่อกี้นี่ก็ไปซื้อผักนางตูนี่มาเบิ่งดูมาเบิ่งผลงานดูบัดนี้ปลูกอันหอม
อันอันจุ่มนี่ ฮะ ถ้าแหละขยายอีกแล้ว
อ่า
ย้ายออกไปก็บางห้านี่มันปีนขึ้น มันมันเล่นอยู่หั่นแหละมันมุนน้ำซักผ้าได้
อ่า
น้ำเขาล้างผ้าแล้ว
อ่า ต้นหมากไฟเราก็กำลังสิได้กินหมากชมพู่ได้ได้กินแล้วบ่
ก็สิขึ้นสวยอยู่ได้ว่าสิขึ้นไปอัน
ไปติ
อืม
เออ อ่าพุ่นต้นผักหวานเราก็ได้ต้นใหญ่ก็มีต้นน้อยก็มีพวก อ่าอ่า
น้ำน้ำสีหอมสีหอม
น้องคุณเฉาก๊วยก็ขุดถิ่มหมด
สีหอม
อู้
อันนี้ก็สีหอมสีหอม
อยากนำแตะหมา
สีหอมหั่นละแม่นเบิดกระถางนี่
อ่าโอ้โหมันดูมันมันไล่ไก่ได้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ กระถางอีกก้อนน่ะ
โหโห
แมวมันขี้ดื้อกันเลยเอ้า
โอ้ได้ย้อนน้องนีน
ก็เลยว่าแม่สิหามซอยเฮ็ดอยู่นี่ออกออกแต่ว่า
อืม รดน้ำ
เราบ้ามันหด
น้องนิน
มันหดหดใส่ก่อกล้วยจังซี่นะ
โอ้บ่ โอ
เห็นไหมล่ะมันก็สิซึมซาบเข้าไป
้ มันก็สิซึมซับขอบนมมาให้น้องนินเนาะ
ย่างอยู่ที่แม่ให้อยู่
บ่แม่เอาให้อันบ่โหเอาเอาน้องนิน
ให้
เนี่ย น้องนิน น้องผักหวานใหญ่เราก็ได้สถานที่แคบๆหนึ่ง
มาจำ จำเจียวอันหมักบวบ จำเจียวหมักบวบแม่เสียบ่ทันกำลังกิน
นมมาให้น้องนินเนาะ
ย่างอยู่ที่แม่ให้อยู่
บ่แม่เอาให้อันบ่โหเอาเอาน้องนิน
ให้
เนี่ย น้องนิน เนาะทำบุญต่อ
บ่ยำบ่ยำเพราะว่าจะไปวัดเนาะ
เออเอาข้าวสาร
มือมือมือ โอ้
ข้าวเหนียว
บอกว่าว่าเอาว่าเอายังเอามาให้อยู่เนาะ
ว้าย ไปเฮ็ดเวียกซอยเนาะ
ซอยก็เป็นซอยตัวเนาะ
ก็สร้างไปติเออ อ่าพุ่นต้นผักหวานเราก็ได้ต้นใหญ่ก็มีต้นน้อยก็มีพวก อ่าอ่า
น้ำน้ำมีอีหยังล่ะลูกจะได้ขึ้นมาอยู่บ่วะ
คุณนายบ่
อ่าแม่ก็เลย
สิได้ขึ้นมาอยู่บ่
จับไมโครโฟนบอก
อ่า
ที่นี่มันจะขึ้นหอมสีหอม
น้องคุณเฉาก๊วยก็ขุดถิ่มหมด
สีหอม
อู้
อันนี้ก็สีหอมสีหอม
อยากนำแตะหมา
สีหอมหั่นละแม่นเบิดกระถางนี่
อ่าโอ้โหมันดูมันมันนมมาให้น้องนินเนาะ
ย่างอยู่ที่แม่ให้อยู่
บ่แม่เอาให้อันบ่โหเอาเอาน้องนิน
ให้
เนี่ย น้องนิน น้องคุณเฉาก๊วยก็ขุดถิ่มหมด
หอมสีหอม สีหอม
อู้
อันนี้ก็สีหอมสีหอม
อยากนำแตะหมา
สีหอมหั่นละแม่นเบิดกระถางนี่
อ่าโอ้โหมันดูมันมัน
สงสัยอันเขายามว่ารถแม่เข้าอู่สงสัยมันบ่เติมน้ำ หัวน้ำหมดบ่
น้องนี่ไม้ไผ่ก็ไปแบกเอาโห
มันพักอันนั้น
ปลูกหอมใส่ต้นกล้วยว่าซั่นเล่า
มัน
เราคือมันแท้สาวมนคนโกนี่ เราไปปลูกให้ยายมาน้องคุณเฉากล้วยกับคุดที่เมด
สีหอมสีหอม สีหอม
อู้
อันนี้ก็สีหอมสีหอม
อยากน้ำตะหมา
สีหอมหั่นละแม่นเบิดกระถางนี่
อือโอ้โหมันดูมันมันนมมาให้น้องนินเนาะ
ย่างอยู่ที่แม่เอาให้อยู่มื้อนี้
บ่แม่เอาให้อันบ่โหเอาเอาน้องนิน
เอาให้ ให้เพิ่นกินอยู่ได้ล่ะ
เมียวน้องนิน เนาะ โอ้ป้างามตัวละเนาะ
อ๋อน้ำหด เอาน้ำซักผ้าแล้วหดหดไป สุดท้ายนั่นเก่าแล้วบัดนี้
ได้หดน้ำอยู่วะเนี่ย
โอ้หดน้ำอันเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เฮ็ดกระถางอีกก้อนน่ะ
ไล่ไก่ได้โห โหโห
แมวมันขี้ดื้อกันเลยเอ้า
โอ้ได้ย้อนน้องนิน
ก็เลยว่าแม่สิหามซอยเฮ็ดอยู่นี่ออกออกแต่ว่าสงสัยอันเขายามว่ารถแม่เข้าอู่สงสัยมันบ่เติมน้ำ
อืม
หัวน้ำหมดบ่
น้องนี่ทางซอยก็ต้องมีน้ำใจคนมีน้ำใจนำ
ที่จะสร้างสาธุอ่ะสาธุสาธุสาธุ
เออ
เออซอยก็ไปซอยให้ตัวเนาะ
มีอันใดก็แบ่งกันกินตัวเนาะ
แม่บ่ต้องเกรงใจลูกดอก
หัวเก่งแล้วเนาะ
ลูกก็มาอยู่นี่อยู่
เบิ่งดูต้นผักหวานงามแล้ว สำนี่ละกินบ่เมิดนี่เก็บกินเนี่ย
ก็สิขึ้นมาอยู่อาทิตย์
เนาะ น้องนินน้องนิน
มัน งาหน่อยสิสอยลงมาอยู่
จ้า
มันหก
จ้าได้สัก
ไปสิปูสิ
คนดูคนมันเฮ็ดจังใดก็คือหมดละ
เนอะ มันสิเข้ากับเทเข้าไปหา
โอ้ต้น ใส่คือว่าบ่ได้หัวหวานใหญ่เราก็ได้สถานที่แคบๆหนึ่ง
มาจำ จำเจียวอันหมักบวบ จำเจียวหมักบวบแม่เสียบ่เห็น เข้ากับเทเข้าไปหา
ใส่คือว่าบ่ได้หัวน้องคุณเฉากล้วยกับคุดที่เมด
สีหอมสีหอม สีหอม
อู้
อันนี้ก็สีหอมสีหอม
อยากน้ำตะหมา
สีหอมหั่นละแม่นเบิดกระถางนี่
อือโอ้โหมันดูมันมัน
น้ำซักผ้าได้
อ่า
น้ำเขาล้างผ้าแล้ว
อ่า ต้นหมักไฟเราก็กำลังสิได้กินหมักจมปูได้ได้กินแล้วบ่
ก็สิขึ้นสวยอยู่ได้ว่าสิขึ้นไปอันเข้ากับเทเข้าไปหา
ใส่คือว่าบ่ได้หัวหวานใหญ่เราก็ได้สถานที่แคบๆหนึ่ง
มาจำ จำเจียวอันหมักบวบ จำเจียวหมักบวบแม่เสียบ่เห็น
ไม้ไผ่ก็ไปแบกเอาโห
มันพักอันนั้น
ปลูกหอมใส่ต้นกล้วยว่าซั่นเรา
มัน
เราคือมันแท้สาวมนคนโกนี่ เราไปปลูกให้ยายมานมมาให้น้องนินเนาะ
ย่างอยู่ที่แม่เอาให้อยู่มื้อนี้
บ่แม่เอาให้อันบ่โหเอาเอาน้องนิน
เอาให้ ให้เพิ่นกินอยู่ได้ล่ะ
เมียวน้องนิน น้องนินไล่ไก่เด้อไก่เข้าสวนเด้อ ยินเตี้ยแล้วมีหยังก็เฮ็ดไปตัว
เฮ็ดกินพอได้กินเนาะจะไปซื้อ
ดูมันปานนี้ เฮ็ดซำนี้แล้วอยู่บริเวณ
น้ำซักผ้า ซักผ้าแล้วเด้อลูก
บ้านตัวเองนี่ล่ะทางซอยก็ต้องมีน้ำใจคนมีน้ำใจนำ
ที่จะสร้างสาธุอ่ะสาธุสาธุสาธุ
เออ
เออซอยก็ไปซอยให้ตัวเนาะ
มีอันใดก็แบ่งกันกินตัวเนาะ
แม่บ่ต้องเกรงใจลูกดอก
หัวเก่งแล้วเนาะ
ลูกก็มาอยู่นี่
น้องนิน เมียวน้องนินขี้ดื้อแท้เด้อนี่ เบี้ยน้อยๆผักหวานน้องนินขี้ดื้อเด้นี่ น้องนินน้องนิน
เพิ่งให้หัวหน้าไปเช็คแล้ว
น้องนินรูปหล่อ
ว่าว่ามันบ่เติมน้ำบ่มีแต่ขับกับขับ
น้องนินรูปหล่อยายไม้ก็บ่ได้เบิ่งคือกันละโดนแล้วมีแต่ขับรถกะ
อันอัน เพิ่นละแม่ละเพิ่นละหัวบ่นี่แม่ว่าแม่นหมดผักอีตูนี่แม่นหมดผักอีตูนี่
บ่ได้ปลูก บ่ทันได้ปลูกอิหยังดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้เขาไปปลูกอันนี้ก็สิ
ไม้ไผ่ก็ไปแบกเอาผู้
มันพักอันนั้น
ปลูกหอมใส่ต้นกล้วยว่าซั่นแล้ว เราคือมันแท้สาวมนคนโกนี่
มันก็เฮ็ด
เราไปปลูกให้ยายไม้
น้ำซักผ้าได้
อ่า
น้ำเขาล้างผ้าแล้ว
อ่า ต้นหมักไฟเราก็กำลังสิได้กินหมักชมพู่ได้ได้กินแล้วบ่
ก็สิขึ้นสวยอยู่ได้ว่าสิขึ้นไปอัน
ไม้ไผ่ก็ไปแบกเอาผู้
มันพักอันนั้น
ปลูกหอมใส่ต้นกล้วยว่าซั่นแล้ว เราคือมันแท้สาวมนคนโกนี่
มันก็เฮ็ด
เราไปปลูกให้ยายบางซอยก็ต้องมีน้ำใจคนมีน้ำใจนำ
สร้างสาธุอ่ะสาธุสาธุสาธุ
เออ
เออซอยก็ไปซอยให้ตัวเนาะ
มีอันใดก็แบ่งกันกินตัวเนาะ
แม่ว่าต้องเกรงใจลูกดอก
หัวเก่งแล้วเนาะ
ลูกก็มาอยู่นี่
หดน้ำ
แล้วมันหด
น้องนิน
มันหดหดใส่ก่อกล้วยจังซี่นะ
โอ้บ่ โอ
มามันก็สิซึมซาบเข้าไป
้ มันก็สิซึมซับเข้าผักหวานใหญ่เราก็ได้สถานที่แคบๆหนึ่ง
มาจำ จำเจียวอันหมักบวบ จำเจียวหมักบวบแม่เสียบ่ทันกำลังกินมาอยู่
<laughs> เบิ่งดูต้นผักหวานงามแล้ว สำนี่ละกินบ่หมดนี่เก็บกินเนี่ย
ก็สิขึ้นมาอยู่อาทิตย์
เนาะ น้องนินน้องนินผักหวานใหญ่เราก็ได้สถานที่แคบๆหนึ่ง
มาจำ จำเจียวอันหมักบวบ จำเจียวหมักบวบแม่เสียบ่ทันกำลังกินน้ำแม่จังปีแล้วก็ทำเป็นลูกผู้นึงหั่นล่ะ
ลูกก็ ผุนทั่วผู้ก็มีแต่หมางามๆยกขึ้นมาดูผัวเออบ่กินก็ไปทำบุญให้ต่อ
เอาไปเอาไปวัดเนาะไปใส่เพิ่นก็เป็นกระปนเนาะ
เออ
มื้อนี้
หายอยู่ดอก จะเป็นน้ำมัน ของอยู่ของกินเราเราบ่ได้ซื้อเด้เราปลูกหมดคุแนวตัวพอ
ยายหันแล้วบักหาเนี่ยมันมูลมันเฮากระเทเข้าไปหากัน
<laughs>
กระเท
ใส่คือว่าบ่ได้หัว
มัน งาหน่อยสิสอยลงมาอยู่
จ้า
มันหก
จ้าได้สัก
ไปสิโอ้ยสิ
คนดูคนมันเฮ็ดจังใดก็คือหมดล่ะ
เนอะ มันจะขึ้นใต้
โอ้ต้น อืม
โอ้ยมึงนี่เนาะมาซั่นดอก
เบี้ยหยังนี่พ่อไว้นี่
อือตู้
เตี้ยผักนางตูบ่เมื่อกี้นี่ก็ไปซื้อผักนางตู
อันนี้อันจุ่มนี่น้ำซักผ้าได้
อ่า
น้ำเขาล้างผ้าแล้ว
อ่า ต้นหมักไฟเราก็กำลังสิได้กินหมักชมพู่ได้ได้กินแล้วบ่
ก็สิขึ้นสวยอยู่ได้ว่าสิขึ้นไปอัน
ทำบุญต่อ
บ่ยำบ่ยำเพราะว่าจะไปวัดเนาะ
อ่าเอาข้าวสาร
มือมือมือ โอ้
ข้าวเหนียว
บอกว่าว่าเอาว่าเอายังเอามาให้อยู่เนาะ
ว้าย ไปเฮ็ดเวียกซอยเนาะ
ซอยก็เป็นซอยตัวเนาะ
ก็สร้างบ่ได้ปลูก
แม่นหมดผักอีตูนี่แม่นหมดผักอีตูนี่
บ่ทันได้ปลูกอิหยังดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้เขาไปปลูกอันนี้ก็สิ
คนสวยคนโก้
โอ้ยก็ คุยกับลูกอยู่เนาะ
จ้ะ
อืม
สายบุญ
เพิ่นละสิลงมาอยู่ดอก
ขันติธรรมตัวนี้ผุนน้องนินเมีย
อ่าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
น้องนินเลย น้องนินอ้าวบ่เดี๋ยวคน
บ่แล้วเฮ็ดเพิ่นเจ้าของได้กินนี่แหล้วมันจะบ่ซื้อเขาเนาะ
โอ้ยกันนั่นแล้ว จังบ่ได้ซื้อ
ถ้าสิซื้อเขาก็ซื้อเขา
ซื้อเฮ็ดหยัง
อันนี้น้ำน้ำซักผ้า
อืม ซื้อ เมียวพุ่นน่ะน้องนิน เอาข้าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกซอยให้เนาะ
อันนี้บ่กินอันนี้บ่ยังยำบ่ยังยำ
หมักทั่วผู้ โอ้ยบางยามก็ไปไปติเออ อ่าพุ่นต้นผักหวานเราก็ได้ต้นใหญ่ก็มีต้นน้อยก็มีพวก อืม
สี่
อืม
น้ำน้ำ
ไล่ไก่ได้โห
หางอีกก้อนน่ะ
โหโห
แมวมันขี้ดื้อกันเลยเอ้า
โอ้ได้ย้อนน้องนิน
แม่แม่สิหามซอยเฮ็ดอยู่นี่ออกแต่ว่า
อืม ไล่ไก่ได้โห
หางอีกก้อนน่ะ
โหโห
แมวมันขี้ดื้อกันเลยเอ้า
โอ้ได้ย้อนน้องนิน
แม่แม่สิหามซอยเฮ็ดอยู่นี่ออกแต่ว่า
อืม นินไล่ไก่เด้อไก่เขาสวนเด้อ ยินเตี้ยคนสวยคนโก้
โอ้ยก็ คุยกับลูกอยู่เนาะ
จ้ะ
อืม
สายบุญ
เพิ่นละสิลงมาอยู่ดอก
ขันติธรรมตัวนี้ผุนน้องนินเมีย
อ่าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
น้องนินเลย น้องนินอ้าวบ่เดี๋ยวคน
บ่แล้วเฮ็ดเพื่อเจ้าของได้กินนี่แหละมันต้องได้ซื้อเขาเนาะ
โอ้ยกันนั่นแล้ว จังบ่ได้ซื้อ
แล้วสิซื้อเขาก็
ซื้อเฮ็ดหยัง
อันนี้น้ำน้ำซักผ้า
อืม ซื้อ
เบิ่งให้หัวหน้าไปเช็คแล้ว
น้องนินรูปหล่อ
ว่าว่ามันบ่เติมน้ำบ่มีแต่ขับกับขับ
น้องนินรูปหล่อยายไม้ก็บ่ได้เบิ่งคือกันละโดนแล้วมีแต่ขับรถกะ
อันอัน เพิ่นละแม่ละเพิ่นละหัวบัดนี้แม่ว่า
แล้วมีหยังก็เฮ็ดไปตัว
เฮ็ดกินพอได้กินเนาะจะไปซื้อหยัง
ดูมันปานนี้ เฮ็ดส่ำนี้แล้วอยู่บริเวณ
น้ำซักผ้า ซักผ้าแล้วเด้อลูกสิไป
บ้านตัวเอง